ปล่อยมือไปเลย มันอาบน้ำให้ลูกหมาเหมือนกันนะ ไหน สภาพมึงดูไม่ได้เลยว่ะ
คนอย่างกูแม่ง ไม่ได้เรื่องอย่างที่คนอื่นเขาบอกจริงๆด้วยอะ
มึงใจเย็นดิ เรื่องน้องหวานน่ะ มันแค่อาจจะแค่เครียด ก็เลยตัดสินใจแบบนั้นไปอ่ะ วันนี้มึงว่างปะ
อืม
งั้น ไปกับกูหน่อยดิ
ไปไหนวะ
ที่มึงบอกว่ามึงจะพากูมาคลายเครียดอ่ะ มึงพากูมาว่ายน้ำเหรอวะ
แล้วมันดีขึ้นปะล่ะ เห็นไหม พอเวลาคนเราเครียดๆเนี่ย ถ้าได้ทำอะไรที่ชอบนะหรือไม่ก็ออกกำลังกายแบบเนี้ย ความรู้สึกมันก็จะดีขึ้นเองแหละ ใช่ปะล่ะ
อืม ดีขึ้นเยอะอะ
ประจำเลยนะมึงอ่ะ แล้วพ่อมึงไม่สบายนะ พ่อกูอ่ะก็มาด่ากูว่ากูอ่ะดูแลมึงไม่ดี กูชักจะงงแล้วนะว่าใครแม่งลูกพ่อกูกันแน่
มึงก็ดูแลกูให้ดีดิ พ่อมึงจะได้ไม่ต้อง มาบ่นมึง
ปล่อยมือไปเลย เจ็บปะ
นิดนึง
มันอาบน้ำให้ลูกหมาเหมือนกันนะ
ยิ้มอะไรของมึง ปะ ถ้ามึงว่ายเหนื่อยแล้วอะ ไปกันเถอะ
ไปไหนวะ
เฮ้ย ช่วยกันกลับหน่อยดิ ไม่หมดแล้วเนี่ย
เออ ก็กลับอยู่เนี่ย กินหมูกระทะนี่มันช่วยยังไงวะ
อ่ะ ก้มลงมาฟังดิ
ฮะอ๋อ
มึงได้ยินปะ เสียงหมูกระทะบนเตาที่มันกำลังสุก มันกำลังบอกมึงว่า สู้ๆ มึงอะต้องมาช่วยกูขำเลย กูรู้นะ ว่ามุกกูมันเก่าอะ กูก็แค่อยากให้มึงมีความสุข ได้กินอะไรอร่อยๆจะได้หายเครียด
ขอบใจนะมึง
แค่หมูกระทะเอง มันจะซึ้งอะไรขนาดนั้นวะ
มึงอย่าหายไปจากชีวิตกูอีกนะ
กินไปซะเยอะเลย กูไม่หายไปไหนหรอก เออ เวลากูกินหมูกระทะกูชอบนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง มึงรู้ป่ะเพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
ก็เพลง สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม <laughs> บาดอะ
อะไรของมึงเนี่ย แต่ขอบใจในความพยายามนะครับ
เออ
อืม
กวนตีน